พบกันอาจารย์เจ้านะคะมาดูดวงชาวราศีพิจิก ในเดือนมีนาคม 68 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูเรื่องงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
ในเรื่องของงานนะคะ เดือนนี้สบายๆเลย เป็นงานที่ เราทำอยู่เดิมแล้วนะคะ ถ้าท่านที่ทำงานประจำอยู่เนี่ย ก็คืองานที่ทำอยู่แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะจัดการบริหารคนบริหารงานได้อย่างสบายไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่มองหางานใหม่ๆอยู่นะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่ามีงานที่เราสนใจเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่ามันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะค่ะยังไม่ใช่เวลาที่จะเปลี่ยนงานนะคะ ก็อยากให้ดูไปก่อนนะ ค่ะ ต่อมาเรื่องการเงิน เรื่องการเงินเดือนนี้นะ เหมือนกับว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จะมีเรื่องของการมีปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลัง ปัญหาของการจับจ่ายใช้สอย รายรับไม่พอรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เดือนนี้ จะติดขัดมีปัญหาสักหน่อยนะคะ ก็อยากจะให้ ระวังนะคะ รู้ตั้งแต่แรกแล้วเราก็เริ่มวางแผนนะคะ ต่อมาเรื่องของความรัก ความรักเดือนนี้นะคะ ไปได้ดีเลย เดือนนี้เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยไปเขาเรียกว่ามีความสุขนะคะ แฮปปี้กันทั้งสองฝ่ายก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรนะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์